จากการที่ได้ ฝึกตนมาเนี่ยตั้งแต่เป็นฆราวาสเนี่ย ประมาณ 2516 นะมาถึง 2522 เนี่ย ก็รักษาศีล8มาตลอดพอบวชปุ๊บ นะก็มาทิ้งหมดเลย ตอนรักษาศีล8เนี่ยก็สวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นรักษาศีล8ทุกวันด้วยนะทั้งทำตั้งแต่เรียนแล้วก็มาทำงาน จนกระทั่งบวชเนี่ยรักษาศีล8ทุกวันสวดมนต์ไหว้พระทำวัดเช้าทำวัดเย็นแล้วก็ท่องคาถาเดินฌานสมาบัติอะไรต่อมีอะไร นะสิ่งที่เขาห้ามเราก็ทำ นะเพราะว่าเขาบอกว่าให้ปฏิบัติให้เห็นธรรมะก่อนแล้วค่อยทำนะเราอะเอาละยังไม่เห็นธรรมะเราก็ทำแล้วก็ท่อง แล้วก็ทำตามแสวงหาครูบาอาจารย์จนกระทั่ง โรคประสาทจะกินน่ะเดินไปก็ยวบเยียบยวบเยียบยวบเยียบเหมือนเดินบนคลื่นทะเลเนี่ย คราวนี้เวลาบวชแล้วพ.ศ. 2522เนี่ยทิ้งหมดเลยไม่เอาเลยพวกนี้ เอาปฏิบัติอย่างเดียวเจริญ วิปัสสนากรรมฐานก็เจริญสติปัฏฐานสี่สัมปชัญญะบัพพะนั่นแหละจากครูบาอาจารย์ วัดไทรงามธรรมธรารามตำบลนอนมะสังอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเนี่ยซึ่งเป็นสำนักใหญ่ แต่เดี๋ยวนี้ครูบาอาจารย์ท่านสิ้นไปแล้วก็ พระรุ่นพี่ก็ขึ้นเป็นเจ้าอาวาสองค์เป็นองค์ที่3ละ องค์ที่2นั่นก็สนิทกันก็รู้จักกันดีนะก็ท่านก็เสียไปแล้วมรณภาพไปแล้ว องค์ที่3นี่โอ้ท่านปฏิบัติเก่งโอ้โห เคยศรัทธาท่านเคยไปคุยอารมณ์กันตอนที่ท่านรักษาอารมณ์ ออกอารมณ์แล้วไปคุย ปัจจุบันท่านเป็นเจ้าอาวาสท่านเป็นคนไม่ค่อยพูด แล้วก็นี้เราก็มาถึงนี่แล้วว่าในการปฏิบัติเนี่ยพอบวชมาแล้วเนี่ยกว่าจะรู้จักได้รู้จักธรรมเห็นธรรมจริงๆเนี่ยก็เกือบจะสึกไปตอนพรรษา3แล้วก็ผ่านพรรษา3ก็ได้ธรรมะ นะเห็นธรรมะแล้วก็ไอ้สิ่งที่ตัวเองทำมาตั้งแต่สมัยรักษาศีล8ท่องคาถาอะไรเนี่ย แสวงหาครูบาอาจารย์เนี่ยมันผุดขึ้นมาหมดเลยนะมันเป็นผลของกรรมที่เราทำเอาไว้ตั้งแต่รักษาศีลเจริญภาวนาบริจาคทานอะไรมันขึ้นมาหมดนั่นแหละ สภาพบุญกรรมอะไรฌานสมาธิมันขึ้นมาหมด ขออะไรไว้ท่องคาถาอะไรไว้ ให้มีโน่นมีนี่เนี่ยมันจะขึ้นมาหมด มาสมองผลโอ้ตอนนั้นเป็นปาฏิหาริย์เลย ในคราวนี้ก็มาพูดถึงเรื่องว่า จะแนะนำการปฏิบัติว่า หลังจากที่นั่นก็ได้ธรรมะมาก็เผยแผ่ธรรมแบบแนวกำลังภายในมาอยู่ประมาณสัก ถึงพรรษา4แล้วก็พอพรรษา5นี่ก็มาในรูปของเยซูคริสต์ก็คือทรมาน ถูกตรึงกางเขน แล้วก็ต่อมาออกจากนั้นก็เป็นลูกผสมพอพรรษา6ถึง10นี่มาเหมือนกับบำเพ็ญเผาผลาญกิเลสบาปกรรมนี่มาอยู่อุตรดิตถ์เนี่ยมาตั้งสำนักนี่ ก็ต่อสู้โอ้ประกาศศาสนาไปเนี่ยโครมครามเลยแล้วก็ ชำระล้างมาปีนภูเขา นะอดอาหาร ลงไปก็เจอพวกศาสนาคริสต์ นะแล้วก็ กลับมาก็ ตัวเองก็ปฏิบัติอย่างนั้นจนกระทั่งครบ10พรรษา พรรษา11ก็มาจำพรรษาที่เขาโคมอยู่บนเขา3ปี3พรรษาแล้วก็ลงมาอยู่ข้างล่างตั้งเป็นวัด ยังไม่ได้เป็นวัดละก็ตั้งสำนักก่อนแล้วจนกระทั่งมาเป็นวัดภายหลัง นะก็ต่อมาก็แนะนำการปฏิบัติเขามีการบวชชีพราหมณ์มีการบวชพราหมณ์บวชพระ นะพากันปฏิบัติจัดงาน นะปฏิบัติธรรม นะประจำทุกปีจนตอนหลังนี่ก็ต่อสู้เรื่องการดูแลรักษาดูแลเรื่องอาหารเรื่องการบริการอะไรญาติโยมก็สู้กันไม่ไหวเพราะเรามาอยู่ในที่ที่ว่า มันไม่เป็นหมู่บ้านมันมีบ้านอยู่หลังสองหลังเนี่ยแล้วก็บวชทีนึง นะคนที่มาบวชหรือมาปฏิบัติเนี่ยมันเยอะ นะก็เลยคล้ายๆว่าต้องพักไป